เสียงลมหายใจที่หนักอึ้งท่ามกลางความเงียบสงัดของห้องทำงานในยามดึก หรือเสียงหัวใจที่เต้นระรัวอย่างประหลาด เมื่อคุณต้องตื่นขึ้นมาพบกับเช้าวันจันทร์ที่แสนอ่อนล้า ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยเงียบๆจากภายใน ว่าโลกที่คุณเคยรู้จักในวัย ยี่สิบ กำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ลองจินตนาการถึงรถยนต์คันหนึ่งที่วิ่งตะบึงมาตลอดทางหลวงหลายร้อยกิโลเมตร โดยไม่เคยหยุดพัก ในช่วงแรก เครื่องยนต์อาจจะยังคำรามกึกก้อง ทะยานผ่านทุกโค้งได้อย่างรวดเร็วและท้าทาย แต่พอเข็มไมล์เริ่มขยับเข้าใกล้เลขสำคัญ แสงไฟเตือนสีส้มบนหน้าปัดก็เริ่มกระพริบถี่ขึ้น มันไม่ได้บอกว่ารถกำลังจะพังในวินาทีนี้ แต่มันกำลังกระซิบเตือนคุณว่า ทางข้างหน้าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะ ความเจ็บปวดที่หลังที่เคยคิดว่าแค่นอนพักก็หาย หรือความกังวลลึกๆในใจเรื่องความมั่นคงที่เริ่มเกาะกินพื้นที่ความฝัน ทั้งหมดนี้คือกลิ่นอายของความจริงที่ว่า คุณกำลังเดินเข้าสู่ช่วงรอยต่อที่เปราะบางที่สุด แต่ก็มีศักยภาพสูงสุดของชีวิตมนุษย์ น้ำหนักของความรับผิดชอบที่เคยกดทับบ่าอยู่เพียงเบาๆ บัดนี้มันเริ่มมีน้ำหนักของความหวังจากครอบครัว ความคาดหวังจากสังคม และที่สำคัญที่สุดคือเสียงเรียกร้องจากจิตวิญญาณของคุณเองที่โหยหาความหมายที่แท้จริง มากกว่าแค่การมีชีวิตรอดไปวันๆ
ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast พื้นที่แห่งการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ผ่านมุมมองของจิตวิทยา และการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่าถ้าคุณกำลังก้าวเข้าสู่เลข สาม หรือเลข สี่ ในตอนนี้ คุณคือคนที่โชคดีที่สุด เพราะวัยนี้คือช่วงเวลา Golden Hour ของชีวิต เป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังทอแสงสีทองงดงามที่สุด ก่อนจะก้าวสู่ความสงบเงียบ แต่น่าเสียดายที่ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและการเปรียบเทียบ หลายคนกลับมองว่าเลข สาม คือการเริ่มต้นของความแก่ และเลข สี่ คือจุดวิกฤตวัยกลางคนที่น่าหวาดหวั่น เราถูกกระหน่ำด้วยภาพความสำเร็จที่ฉาบฉวยบนหน้าจอโทรศัพท์ จนบางครั้งเราหลงลืมไปว่า แผนที่ชีวิตของแต่ละคนนั้นมีมาตราส่วนที่ไม่เท่ากัน ในพอดแคสต์ตอนนี้ผมตั้งใจจะพาทุกคนมานั่งลงข้างๆกัน เหมือนเพื่อนสนิทที่ผ่านโลกมาพอประมาณ เพื่อมาถอดรหัสและจัดระเบียบโครงสร้างชีวิตใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่รากฐานของสุขภาพทางกาย ไปจนถึงชั้นเชิงของความคิด จิตวิทยาการเงิน และศิลปะแห่งความสัมพันธ์ เพื่อให้ปีต่อๆไปของคุณเป็นการเดินทางที่สง่างาม ไม่ต้องวิ่งวุ่นหาทางออกในกองเพลิงของความเสียดายภายหลัง เพราะชีวิตในช่วงวัยนี้ไม่ใช่การเพิ่มภาระ แต่คือการตัดสิ่งที่เกินและเติมสิ่งที่ใช่ เพื่อให้เราเบาสบายพอที่จะทะยานไปได้ไกลกว่าเดิม หากเราจะเริ่มปูพื้นฐานให้กับแผนที่ฉบับนี้ สิ่งแรกที่ไม่อาจมองข้ามได้เลยคือเรื่องของบ้านหลังเดียวที่เราต้องอาศัยอยู่ไปจนวันตาย นั่นก็คือร่างกายของเราครับ ในช่วงอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ร่างกายมักจะแสดงพฤติกรรมที่ผมเรียกว่าการกบฏเงียบ ในวันที่เรายังเป็นวัยรุ่น ร่างกายเหมือนเด็กที่ว่าง่าย สั่งให้ไปไหนก็ไป อดนอนก็ได้ กินอะไรก็เผาผลาญหมด แต่พอเข้าสู่วัยนี้ ร่างกายเริ่มมีข้อเงื่อนไขในการทำงานมากขึ้น ลองสังเกตดูครับ ว่าทำไมเราถึงเริ่มรู้สึกว่าง่วงบ่อยขึ้น ทั้งที่ปริมาณงานเท่าเดิม หรือทำไมอาการปวดเมื่อยถึงกลายเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่กับเรานานกว่าที่เคย ในเชิงจิตวิทยาและชีววิทยา นี่คือช่วงเวลาที่กระบวนการซ่อมแซมเริ่มช้ากว่ากระบวนการทำลาย หากเรายังใช้ชีวิตแบบเดิม กินแบบเดิม และทำร้ายตัวเองแบบเดิมด้วยข้ออ้างว่ายังไหว เรากำลังกู้เงินจากอนาคตมาใช้อย่างบ้าคลั่ง และดอกเบี้ยของมันคือเวลาที่สูญเสียไปกับการรักษาพยาบาล ลองเปรียบเทียบภาพจำลองของชายสองคนที่อายุ สามสิบห้า เท่ากัน คนแรกเริ่มตระหนักว่าเขาไม่ใช่เครื่องจักรอมตะ เขาเริ่มนอนให้เป็นเวลา เลือกทานอาหารที่ให้คุณค่ามากกว่าแค่ความอร่อย และขยับร่างกายบ้างตามสมควร สิ่งที่เขาได้กลับมาไม่ใช่แค่หุ่นที่ดูดี แต่มันคือความนิ่งของอารมณ์และสมาธิที่มั่นคง ในขณะที่อีกคนยังคงหลอกตัวเองด้วยภาพจำในอดีต ปล่อยให้ร่างกายพังพินาศไปกับการทำงานหนัก และการพักผ่อนที่ไร้คุณภาพ เมื่อเวลาผ่านไปเพียง ห้าถึงสิบ ปี ความต่างจะเริ่มชัดจนน่าหายใจ คนแรกจะยังคงมีแรงที่จะคว้าโอกาสใหม่ๆในวัย สี่สิบห้า แต่คนที่สองอาจจะต้องหยุดทุกอย่างเพื่อกลับมาซ่อมแซมซากปรักหักพังของตัวเอง การดูแลสุขภาพในวัยนี้จึงไม่ใช่เรื่องของการเข้ายิมเพื่อให้มีกล้ามเนื้อสวยงามไว้ถ่ายรูป แต่มันคือการซื้อประกันความอิสระให้กับตัวเองในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เพื่อให้ในวันที่คุณมีทุกอย่างพร้อม ทั้งเงินทองและตำแหน่งหน้าที่ คุณจะยังมีร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะออกไปใช้ชีวิตเหล่านั้นได้อย่างเต็มภาคภูมิ แต่ทำไมการเริ่มดูแลตัวเองถึงทำได้ยากนัก หากมองในแง่จิตวิทยา เป็นเพราะเรามักจะติดอยู่กับความสุขระยะสั้น หรือ instant gratification ที่สมองหลั่งสารโดพามีนออกมา เมื่อเราได้กินอาหารรสจัด หรือได้เอนตัวนอนดูซีรีส์จนดึกดื่น ในขณะที่ผลของการดูแลตัวเองมันช่างไกลห่างและมองไม่เห็นในทันที แต่ถ้าลองมองจากอีกมุมหนึ่งดูล่ะครับ ถ้าเราเริ่มมองว่าทุกมื้ออาหารที่สะอาด คือการวางอิฐก้อนเล็กๆ เพื่อสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่ง และการนอนที่พอเพียงคือการชาร์จพลังงานให้กับสมองที่จะสร้างเงินล้านในอนาคต เราจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองจากการต้องทำเป็นอยากทำได้เองโดยธรรมชาติ ความเป็นจริงที่น่าเจ็บปวดคือ ร่างกายไม่เคยต่อรองกับเราได้ครับ เมื่อถึงจุดที่มันแบกรับไม่ไหว มันจะพังทลายลงแบบทบต้นอย่างโหดร้ายที่สุด และในวัยนี้ การเสียสุขภาพไม่ได้หมายถึงแค่การเจ็บป่วย แต่มันหมายถึงการเสียโอกาสในการเป็นพ่อแม่ที่ดี เสียโอกาสในการเป็นผู้นำที่เฉียบคม และเสียความมั่นใจในตัวเองไปอย่างกู้คืนได้ยาก ดังนั้นการตัดสินใจเลือกทางเดินสุขภาพตั้งแต่วันนี้ คือการประกาศเจตนารมณ์ว่าคุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากพอ ที่จะรักษาชีวิตที่เหลืออยู่อย่างดีที่สุด เมื่อรากฐานทางกายเริ่มถูกจัดระเบียบ ส่วนต่อไปที่ต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คือเข็มทิศทางความคิด หรือ mindset ที่ต้องเปลี่ยนผ่านจากวัยลองผิดลองถูก ไปสู่วัยที่ต้องคิดแบบยุทธศาสตร์ระยะยาว ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนวัย สามสิบถึงสี่สิบ คือความกลัวที่จะพลาด เราเริ่มรู้สึกว่าเวลาแก้ตัวน้อยลง โอกาสในการเริ่มต้นใหม่เริ่มมีราคาสูงขึ้น จนบางครั้งเราขังตัวเองไว้ในกรงขังแห่งความปลอดภัยที่น่าอึดอัด ในช่วงอายุ ยี่สิบ เราเหมือนคนขับรถที่ไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน เลี้ยวผิดก็แค่กลับรถเพราะน้ำมันยังเต็มถัง แต่พอเข้าสู่วัยนี้ ร่างกายเริ่มมีน้ำมันในถัง ซึ่งหมายถึงพลังกายและเวลา เริ่มมีจำกัด เราเริ่มเห็นป้ายบอกทางที่ชัดเจนขึ้น และที่สำคัญคือมีคนนั่งอยู่เบาะหลังกับเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลูก พ่อแม่ หรือคู่ชีวิต ทุกการเลี้ยวผิดของเราจึงส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องเริ่มคิดแบบระยะยาวมากขึ้น การถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ จะส่งผลต่อตัวฉันในอีก สิบ ปีข้างหน้าอย่างไร ไม่ใช่คำถามที่น่าเบื่อนะครับ แต่มันคือคำถามแห่งการตื่นรู้ครับ อย่างไรก็ตาม อุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางไม่ให้เราก้าวหน้า คือกับดักของความสมบูรณ์แบบ หรือการมองความผิดพลาดเป็นความล้มเหลวที่แก้ไขไม่ได้ หลายคนหยุดเดินเพียงเพราะกลัวจะทำผิดพลาดในวัยที่ควรจะสำเร็จแล้ว แต่หากเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่มีสิ่งก่อสร้างใดยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยผ่านการพังทลายระหว่างทาง ในวัยนี้เราต้องเปลี่ยนนิยามของคำว่าแผลสันเสียใหม่ครับ แผลสันจากการทำงานหรือการทำธุรกิจ ไม่ใช่เครื่องหมายของความพ่ายแพ้ แต่มันคือเหรียญตราแห่งประสบการณ์ ที่บอกว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ที่คนไม่เคยลงมือทำไม่มีวันเข้าใจ ลองนึกถึงการฝึกทำอาหารครั้งแรกดูครับ ถ้าคุณทำไม่ คุณจะไม่บอกว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลว แต่คุณจะรู้ว่าไฟครั้งต่อไปต้องเบาลง ชีวิตในวัย สามสิบถึงสี่สิบ ก็เช่นกันครับ พลาดได้ แต่ต้องเป็นความผิดพลาดที่มีคุณภาพ คือพลาดแล้วได้บทเรียนที่คุ้มค่า และต้องไม่พลาดซ้ำด้วยสาเหตุเดิม กระบวนการเปลี่ยนความคิดนี้ต้องอาศัยการแยกแยะระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวตนของเรา ความผิดพลาดคือสิ่งที่เกิดข้างนอก ไม่ใช่ตัวตนข้างในคุณ เมื่อคุณทำเช่นนี้ได้ ใจคุณจะนิ่งขึ้น และความนิ่งนี่แหละครับ คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของคนวัยนี้ อีกประเด็นที่คนมักจะติดหล่มทางความคิดคือ การเปรียบเทียบในเชิงทำร้ายตัวเอง เราอยู่ในยุคที่ความสำเร็จของคนอื่น ถูกยัดเยียดใส่หน้าเราทุกวินาทีผ่านโซเชียลมีเดีย จนเราเผลอเอาฉากหลังของชีวิตตัวเอง ไปเปรียบเทียบกับฉากหน้าที่ถูกจัดวางอย่างดีของคนอื่น ในเชิงจิตวิทยา การเปรียบเทียบแบบนี้คือยาพิษที่ทำลายความคิดสร้างสรรค์และพลังใจ เราต้องจำไว้ให้มั่นครับว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันวิ่งร้อยเมตร ที่มีเส้นชัยเดียวกัน และจุดเริ่มต้นเดียวกัน แต่ชีวิตคือการเดินทางสำรวจโลกส่วนตัว ที่คุณเป็นทั้งคนกำหนดเส้นทาง และคนตัดสินผลลัพธ์ บางคนอาจจะสำเร็จเร็วในเรื่องงาน แต่อาจจะล้มเหลวในเรื่องความหมายของชีวิต บางคนอาจจะก้าวไปช้าๆ แต่กลับมีความสงบทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้ ความนิ่งและความเข้าใจในจังหวะชีวิตของตัวเอง จะช่วยให้คุณกล้าเดินต่อโดยไม่สนเสียงรบกวนจากรอบข้าง เป้าหมายสุดท้ายไม่ใช่การเป็นที่หนึ่งในสายตาใคร แต่คือการเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด ที่คุณภาคภูมิใจเมื่อมองกระจกในทุกเช้า ก้าวต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันบนแผนที่ฉบับนี้คือ ความมั่นคงทางทรัพยากร หรือเรื่องการเงินและการลงทุนนั่นเองครับ ในวัย สามสิบถึงสี่สิบ เรื่องเงินไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่มันคือเรื่องของเสรีภาพและการคุ้มครองความฝัน หากจะเปรียบเทียบชีวิตเหมือนครัวในบ้าน เงินใช้จ่ายประจำวันคือวัตถุดิบที่เราต้องหยิบมาปรุงอาหารทุกวัน เงินออมคือเสบียงในตู้เย็นที่เตรียมไว้สำหรับวันที่ฝนตกหนักจนออกไปซื้อของไม่ได้ และเงินลงทุนคือเมล็ดพันธุ์ที่เราต้องแยกออกมา เพื่อนำไปปลูกในที่ดินที่เหมาะสม เพื่อให้มันเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาและผลผลิต ในวันที่เราไม่มีแรงจะออกไปหาอาหารแล้ว ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของวัยนี้คือ การปนกันของถังเงินครับ หลายคนเอาเมล็ดพันธุ์ที่ควรจะปลูกมาหุงกิน เพียงเพราะอยากได้ความสบายชั่วคราว หรือบางคนเอาเสบียงสำรองไปซื้อสิ่งของ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่คนอื่นต้องการเห็น ผมอยากจะขยี้เรื่องหนี้เพื่อภาพลักษณ์ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดครับ หนี้ก้อนนี้เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น แต่มันหนักอึ้งและเย็นเฉียบ มันมักจะมาในรูปของความรู้สึกว่า เราต้องมีแบบที่เขามี หรือเราต้องดูดีให้สมกับตำแหน่งหน้าที่ การใช้เงินที่ยังไม่มีเพื่อซื้อของที่ไม่จำเป็น เพื่อมาอวดคนที่คุณไม่ได้รู้จักจริง ๆ คือวงจรที่น่าเศร้าที่สุดของวัยทำงานครับ มันเหมือนกับการเช่าชุดราตรีหรูมาใส่ทุกวัน ในขณะที่ข้างในกระเป๋าของคุณไม่มีแม้แต่เงินจะซื้ออาหารที่มีประโยชน์ การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำลายการเงิน แต่มันทำลายความมั่นคงภายในของคุณด้วย เพราะคุณต้องใช้ชีวิตอยู่บนความหวาดกลัวว่าใครจะมารู้ความจริงเข้า หรือต้องดิ้นรนทำงานที่เกลียดเพียงเพื่อจะหาเงินมาจ่ายค่าเช่าภาพลวงตานั้น การก้าวพ้นกับดักนี้ต้องเริ่มจากการให้เกียรติเงินแต่ละบาท และที่สำคัญกว่าคือ การให้เกียรติความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องมีรถคันใหญ่ที่สุดเพื่อพิสูจน์ว่าคุณเก่ง แต่คุณต้องการความนิ่งสงบในใจที่รู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณมีทรัพยากรเพียงพอที่จะดูแลตัวเองและคนที่รักได้ ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีทางเลือกครับ ไม่ใช่การมีสิ่งของ และทางเลือกนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณมีวินัยในการแยกแยะเงินแต่ละส่วนให้ชัดเจน และหยุดพยายามวิ่งตามเงาของคนอื่น เมื่อเราจัดการเรื่องกาย ความคิด และเงินทองเรียบร้อยแล้ว แผนที่ชีวิตจะสมบูรณ์ไม่ได้เลย ถ้าขาดศิลปะแห่งความสัมพันธ์ ในวัย สามสิบถึงสี่สิบ พลังงานชีวิตของเรามีจำกัดมากขึ้น เหมือนแบตเตอรี่ที่เริ่มเสื่อมประสิทธิภาพ การเอาพลังงานอันล้ำค่าไปใช้กับความสัมพันธ์ที่ดูดพลัง หรือ toxic relationships คือการขาดทุนย่อยยับที่หลายคนมองข้าม ความสัมพันธ์ที่ดีในวัยนี้ควรจะเป็นเหมือนรองเท้าคู่โปรด ที่ใส่แล้วสบายเดินได้ไกล ไม่ใช่รองเท้าที่สวยหรูแต่กัดเท้าทุกย่างก้าว จนทำให้คุณไม่อยากเดินต่อไปที่ไหนเลย ในช่วงวัย ยี่สิบ เราอาจจะต้องการการยอมรับจากคนจำนวนมาก อยากอยู่ในทุกวงสังคม แต่ในวัยนี้การมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพเพียงไม่กี่คน กลับมีค่ามากกว่าการรู้จักคนนับพัน แต่ไม่มีใครที่คุยด้วยแล้วสบายใจได้เลย เราต้องกล้าเป็นภัณฑารักษ์ของชีวิตตัวเองครับ เลือกจัดวางเฉพาะคนและมวลพลังงานที่ส่งเสริมให้เราเติบโต ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องคอยระวังคำพูด ต้องคอยเดาอารมณ์ หรือทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณยังดีไม่พอ คือหนี้เสียที่ต้องตัดทิ้งโดยด่วน หลายคนทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เพียงเพราะความเคยชินหรือกลัวการอยู่ลำพัง แต่ความจริงที่น่าสะพรึงกลาคือ การอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวและหมดพลังนั้น เจ็บปวดกว่าการอยู่ตัวคนเดียวหลายเท่าตัวนัก ความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นที่พักใจไม่ใช่สนามรบ มันควรจะเป็นพื้นที่ที่คุณสามารถถอดหน้ากาก วางชุดเกราะลง แล้วเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับและเป็นที่รักโดยไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไร หากคุณเริ่มคัดกรองความสัมพันธ์ให้เหลือแต่สิ่งที่เป็นบวก คุณจะพบว่าพลังสร้างสรรค์ในการทำงาน และพลังในการดูแลตัวเองจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เพราะจิตใจไม่ต้องคอยไปสู้รบกับความขุ่นมัวที่ไร้สาระจากคนรอบข้าง การเลือกคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ คือการเลือกอนาคตที่คุณไม่ต้องตื่นมาซ่อมแซมหัวใจตัวเองในทุกคืน ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่จะทำให้แผนที่ชีวิตฉบับนี้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ ไม่ใช่เพียงความรู้หรือความเข้าใจ แต่มันคือการลงมือทำด้วยวินัยครับ ในโลกที่ทุกคนโหยหาแรงบันดาลใจ ผมอยากจะบอกความลับประการหนึ่งว่า แรงบันดาลใจนั้นเหมือนกับสายฟ้าที่ฟาดลงมาเพียงชั่วคราว มันสวยงาม มันสว่างไสว แต่มันไม่สามารถขับเคลื่อนเครื่องจักรให้ทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานได้ สิ่งเดียวที่จะพาคุณไปถึงจุดหมายได้คือวินัย หรือการทำสิ่งเล็กๆ ที่สม่ำเสมอในวันที่ไม่มีใครเห็น และในวันที่แม้แต่ตัวคุณเองก็ไม่อยากทำ คนวัย สามสิบถึงสี่สิบ ที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่สม่ำเสมอที่สุดในเรื่องที่คนอื่นมองข้าม ลองนึกภาพการรดน้ำต้นไม้ดูครับ การเอาน้ำถังใหญ่เทโครมเดียวแล้วหายไปหนึ่งเดือน ต้นไม้ไม่มีทางโตได้ดี เท่ากับการรดน้ำวันละเล็กละน้อยทุกเช้าเย็น วินัยในการออกกำลังกายวันละ สิบห้า นาที วินัยในการออมเงินเพียงวันละเล็กน้อย หรือวินัยในการรับฟังคู่ชีวิตอย่างตั้งใจในทุกเย็น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ดูเหมือนไม่มีพลังอำนาจอะไรในวันแรก แต่มันคือพลังของดอกเบี้ยทบต้นทางพฤติกรรมครับ เมื่อเวลาผ่านไป วินัยเหล่านี้จะสร้างกำแพงที่ปกป้องคุณจากความผันผวนของโลกภายนอก ในวัยนี้เราต้องเลิกพึ่งพาดวง หรือรอให้ไฟมาแล้วค่อยเริ่มทำแล้วครับ แต่เราต้องสร้างระบบที่พาเราเดินไปข้างหน้าแม้ในวันที่เราไร้ซึ่งพลังใจ วินัยคือรูปแบบที่สูงที่สุดของการรักตัวเอง เพราะมันคือการทำเพื่อตัวเองในอนาคต แม้ว่าตัวเราในปัจจุบันจะขี้เกียจแค่ไหนก็ตาม การยอมเหนื่อยกับวินัยเล็กๆ ในวันนี้ คือการป้องกันความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ในวันที่สายเกินไปครับ ผมรู้ครับว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังรู้สึกว่ามันมีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะเหลือเกิน จนใจหนึ่งอาจจะอยากสู้ แต่อีกใจหนึ่งก็กังวลว่ามันจะยากไปไหม นั่นเป็นความรู้สึกที่ปกติมากครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มักจะเริ่มต้นจากความอึดอัดเล็ก ๆ เสมอ ขั้นตอนการลงมือทำที่ผมอยากแนะนำคือเริ่มจากความตระหนักรู้ก่อนครับ ลองหยุดนิ่งและสำรวจชีวิตตัวเองใน ห้า ด้านที่ผมกล่าวมา แล้วตั้งคำถามหรือ challenge กับตัวเองว่า มีอะไรบ้างที่ฉันกำลังฝืนทำเพื่อคนอื่นจนลืมตัวเอง จากนั้นจึงก้าวสู่การลงมือทำที่เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียวครับ แค่เลือกมาหนึ่งเรื่อง เช่นวันนี้จะนอนให้เร็วขึ้นครึ่งชั่วโมง หรือวันนี้จะแยกเงินออมก้อนแรกแม้มันจะเป็นเพียงหลักสิบหลักร้อย เมื่อคุณเริ่มทำสิ่งเล็กๆสำเร็จ สมองจะหลั่งสารแห่งความสำเร็จออกมา และนั่นจะเป็นเชื้อเพลิงให้คุณอยากทำเรื่องที่ใหญ่ขึ้นเองโดยอัตโนมัติครับ แก่นที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณจำใส่ใจไว้ก่อนจะจบพอดแคสต์ตอนนี้ไปคือ ชีวิตหลังจากวัย สามสิบ และ สี่สิบ ไม่ใช่บทสรุปครับ แต่เป็นบทเริ่มต้นที่มีคุณภาพที่สุด คุณผ่านความไร้เดียงสาในวัยเด็ก และความวูวามในวัยรุ่นมาแล้ว ตอนนี้คุณมีทั้งความเข้าใจในโลก และยังมีแรงกายที่ยังเหลืออยู่ นี่คือเวลาของการสร้างตำนานส่วนตัว ที่จะทำให้คุณไม่ต้องหันกลับมาพูดคำว่า รู้อย่างนี้เริ่มทำตั้งนานแล้ว ชีวิตในวัยนี้ไม่ได้ต้องการความเก่งที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดหรอกครับ แต่ต้องการความนิ่ง ความเข้าใจตัวเอง และความกล้าหาญที่จะเรียนรู้จากทุกย่างก้าวที่เดินไป แล้วคุณล่ะครับ ในวัย สามสิบ หรือ สี่สิบ ของคุณตอนนี้ สิ่งไหนคือเรื่องที่คุณอยากจะจัดระเบียบใหม่เป็นอย่างแรก หรือมีบทเรียนอะไรที่เคยผ่านความผิดพลาดมาแล้ว กลายเป็นค่าเรียนที่มีราคาที่สุดสำหรับคุณ ลองแบ่งปันประสบการณ์และเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพราะเรื่องเล่าของคุณอาจจะเป็นแสงสว่างให้ใครอีกหลายคน ที่กำลังหลงทางอยู่ในช่วงวัยเดียวกันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับแผนที่ชีวิตในตอนนี้ครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าทุกการลองทำดู คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเสมอสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่คุณเริ่มเป็นมิตรกับตัวเอง และมองเห็นความงดงามในทุกริ้วรอยของประสบการณ์ สวัสดีครับ